รายงานผลการปฏิบัติงาน สกรอำเภอลำทับ ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางโสภาสมหวังผู้อำนวยการสกรอำเภอลำทับ และบุคลากรสกรอำเภอลำทับ เข้าร่วมโครงการวันรักการอ่าน ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ วันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอลำทับจัดโครงการการปัจฉิมนิเทศและรับประกาศนียบัตร แนะแนวการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษา โดยได้รับเกียรติจากนายเอกนัสสังขพันธ์ นายอำเภอลำทับเป็นประธานในพิธีเปิด ณ สกรตำบลลำทับ วันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยอำเภอลำทับ เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย ส่งเสริมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย โดยได้รับเกียรติจากนายเอกนัสสังขพันธ์ นายอำเภอลำทับเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมเอราวัณ ที่ว่าการอำเภอลำทับ ตำบลลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอลำทับ จัดอบรมโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล โดยวิทยากรครูกศนทั้ง สี่ ตำบล ณ สกรตำบลลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนและนักศึกษาสกรอำเภอลำทับ ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านการเล่าบุ๊กทอล์ก และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านประวัติศาสตร์ Telling Story เรื่องเล่าพระเศวต ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ เข้าร่วมประชุมชี้แจงการอบรม พร้อมทั้งทดสอบระบบผ่านการประชุมออนไลน์ ในการอบรมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรูปแบบออนไลน์ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ เข้าร่วมอบรมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะที่หนึ่งในรูปแบบออนไลน์ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ สกร.อำเภอลำทับ ขอขอบคุณค่ะ